นัททิวแล้วเดี๋ยวเจอผมเข้ามาแรกๆเนี่ยนะครับเขาก็มาเขาก็แบบทำหน้าแรกๆมาก็คงกลัวนิดนึงอะไรวะมันอะไรกรีดการ์ดกันสบหล่อขนาดนั้นเลยแล้วกรีดกันทั่วเลยนะฮะไม่ใช่นะฮะผีออกนะครับแล้วนัททิวก็มาเอ้ยวันหนึ่งนะเขาเดินมาหาผมชอบคำนี้มากเลยผมก็สอนว่าทำตัวเสนอหน้าสิ ไม่มีงานทำก็เสนอหน้าสินี่นะครับนัททิวก็เดินมาอาจารย์ครับทำหน้าอย่างนี้ ซูมดิหน้าซูมดิซูมซูม กล้องอะกล้องกล้องกล้องซูมดิซูม นะฮะเขาก็เดินมาแล้วก็ซูมเป็นผู้กำกับภาพนะฮะ <laughs> เดินเข้ามาอาจารย์ มีอะไรให้ผมเสนอหน้าทำไหมครับ คือพูดว่าอะไรนะ แบบ เสนอหน้าแบบเขาก็บอก เอานี่ไปเลยเอาอินสตาแกรมไปตัดเขาก็ทำรับผิดชอบดีมากเลยนะครับแบบว่าพี่น้องเห็นไหมครับมันขึ้นอยู่กับท่านมันไม่ได้ขึ้นโอ้โบสถ์นี้เข้าเป็นผู้รับใช้ยาก ยากตรงไหน ก็ท่านไม่ประชุมท่านจะมารับงานอะไรอ่ะ ก็ประชุม4 โมงหลังเลิกก็แป๊บเดียวชั่วโมงเดียวก็กลับบ้านก็มีงานเต็มไปหมดท่านก็อาสาตัวมันสิน้องจริงไหมเจอแล้วก็พุ่งเข้าไปสิพี่น้องเอเมนไหมครับพี่น้องผมอยากให้ตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญกับท่านนะครับ ผมเคยเห็นคนแจกใบปลิวตามห้างไหมฮะที่ฉายตามรถไฟฟ้าเนี่ยโดยเฉลี่ยนะครับกระดาษหน้าหลังพิมพ์นี้นะครับน่าจะต้นทุนใบละ50 ตังค์หารครึ่งนะเป็น A4 หารครึ่งเป็น A5 อย่างนี้นะครับก็จะประมาณ50 สตางค์พี่น้องรู้ไหมว่าคนจำนวนมากนะไอ้คนแจก leaflet นี่นะไม่สนใจเลยว่าคนมันจะไปคลินิกเสริมความงามนี้หรือเปล่า บางทีเจอเด็กนะเด็กอายุ5 ขวบน้องใบปลิวเสริมความงาม แล้วก็เด็กมันก็หยิบให้ไม่ได้ให้ใบเดียวนะ ให้ไป3 ใบ เขาคงกลัวอ่านข้อความไม่ชัดก็เลยให้ไป3 ใบ พี่น้องไม่สนใจแล้วพอถึงเวลานะไปเห็นโยนอยู่ตามถังขยะอีก พี่น้องคนพวกนี้ไม่สนใจว่าธุรกิจการงานที่จ้างเข้ามาจะเจริญขึ้นหรือเปล่า พี่น้องท่านทำไมท่านเป็นอย่างนั้นนะ ทำไมท่านเป็นคนที่ทำอะไรไปท่านก็ไม่สนใจว่าสุดท้ายมันจะมีใครสักคนมาเข้าแผ่นดินสวรรค์หรือเปล่า พี่น้องเราจำเป็นต้องเกิดผลมากด้วย ท่านแจก leaflet ก็จริงแต่ท่านจำเป็นต้องเอาคนเข้าสวรรค์ได้ด้วย มันต้องนับได้เลยผ่านมา3 ปีคนนี้เพราะฉันไปประกาศฉัน คุณยายจารุวรรณนับเลยโอ้คนนี้ฉันเป็นคนจัดการเองตอนมาที่งานแต่งของลูกเขาฉันไปคุยเห็นไหมเขาติดตามพระเจ้าเลยนับหัวนับหัวนั่นแหละบำเหน็จของท่าน หรือท่านจะไม่ได้เหมือนคุณยายจารุวรรณไปคุยแต่คนเนี้ยฉันมีส่วนบ้างอ่ะฉันก็เป็นดุลน้ำใจเขา วันเกิดฉันเขาขอบคุณฉันด้วย ขอบคุณพี่มากเลยที่วันนั้นเนี่ยเข้ามาทักหนู นั่นแหละบำเหน็จท่าน พี่น้องเข้าใจท่านต้องหวังผลด้วยไม่ใช่บอกฉันทำฉันแจก พระเจ้าหนูประกาศข่าวประเสริฐพระเจ้าหนูแจกใบปลิวพระเจ้าพระเจ้าหนูทำนู้นทำนี่เอามันไม่มีผลนะ พระเจ้าสนใจผลเพราะตอนนี้ต้นเรือนต้องรับผิดชอบเรื่องผลลัพธ์ด้วย ไม่ใช่ทำอะไรก็ได้พี่น้องเราจำเป็นต้องมีผลวันสุดท้ายเราต้องมีผลไปโชว์ด้วยพระเจ้านี่แหละผลงานของผม แล้วมันเป็นผลงานของทีมพี่น้องเข้าใจไหม ท่านอาจจะไม่มีมาเทศนาแต่ท่านมีส่วนจับกล้องอยู่ทุกอาทิตย์เลยพี่น้องคนฟังคำเทศนาและพระพรท่านมีส่วนด้วย เพราะฉะนั้นต้องอยู่กับทีมที่เกิดผลด้วย พี่น้องเอเมนไหมครับแบบว่าจำเป็นต้องเกิดผลท่านจำเป็นต้องเกิดผลพี่น้องเป็นเหมือนคนแจกใบปลิวในห้างไม่ได้ อย่ามีทัศนคติเหมือนคนแจกใบปลิวในห้าง พี่น้องทำมันต้องเกิดผลคนต้องเชื่อพระเจ้าพ่อแม่ต้องเชื่อ คนที่ต้องเชื่อมันต้องเกิดผลต้องมีวิธีที่ดีที่สุดมีประสิทธิภาพที่สุดเพื่อทำให้มันเกิดผลและวิธีนั้นไม่ได้มาจากมนุษย์มาจากพระเจ้าผู้ทรงพระชนจะให้กับท่าน ถ้าท่านติดสนิทกับพระเจ้าพี่น้องพระเจ้าจะส่งน้ำเลี้ยงฝ่ายวิญญาณไปในท่อไปถึงใบแล้วมันก็จะเป่งขึ้นผลก็จะออกมา ผมเนี่ยเป็น christian นะครับตั้งแต่สมัยเรียนผมไม่เคยนับเลยว่าเกิดผลผมประกาศสัปดาห์หนึ่ง120คนท่านเคยประกาศอย่างนี้ไหม บางคนจะเคยผมบ้ามากผมเดินไปผมประกาศผมไปแปะตามโต๊ะผมไปจัดไม่มีใครมาสักคนมีมา2คนประกาศนี้นะครับตลอดการประกาศผมบนรถแท็กซี่ บนสองแถวอะไรของผมนี่นะครับผมทำไปนี่นะครับและการติดตามผลคนนะครับไม่มีใครมาเชื่อพระเจ้าจริงจังเลย หายหัวหมด พี่น้องเอาตรงๆถ้าพระเยซูกลับมาผมไม่มีบำเหน็จ ก็มันไม่เกิดผลน่ะ มีคนนึงติดตามไปตอนนี้หลงหายไปแล้ว อีกคนนึง เสียชีวิตไปในอายุน้อยเป็นลูกแกะผมนอกนั้นไม่มีเลย ทำไมอ่ะก็ผมทำด้วยเนื้อหนังไง ผมไม่ได้เคยทำตามที่พระวิญญาณทรงนำว่าควรจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ผมไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วพี่น้องมันก็ไม่เกิดผลมันก็นับไม่ได้อ่ะ พี่น้องอย่าคิดว่าอาจารย์ พระเจ้าใจร้ายไหมพี่น้องฟังดี การงานของผู้ใดทนไฟอยู่ได้ผู้นั้นจะได้รับ ค่าตอบแทน ก็การงานท่านมันไม่ทนไฟอ่ะมันหายไปหมดท่านก็ไม่ได้รับค่าตอบแทนไง ตกใจอะเด้โอ้โหกะว่าจะมีบ้านบนสวรรค์ตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าไม่มีเลยจ้า พี่น้องผมทำไมโทษนะถ้าสมมติผมเข้าใจผิด ความคิดแบบนี้ก็ดีกว่า มันทำให้ท่านขยันขึ้น ผมไม่รู้ผมจะคิดผิดก็ได้นะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้านับผลที่นับได้ มีเด็กกี่คนจากคริสตจักรเด็ก แล้วเรามีส่วนร่วมทำให้เขาเกิดผลบันนี้นะครับก็เป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐเพราะว่าการที่เรารับใช้พระเจ้านะครับ เรามีส่วนด้วย ผมไม่รู้ว่าใช้อัลกอริทึมอะไรในการคิดบำเหน็จบนสวรรค์แต่พี่น้องมันมีแน่ๆพี่น้องเข้าใจไหมครับท่านจำเป็นจะต้องเป็นเรื่องนี้ด้วยนะครับพระคัมภีร์ได้พูดต่อนะครับในบอกว่า ถ้าท่านนะครับท่านจำเป็นต้องมีการเกิดผลและพระคัมภีร์นับสิ่งที่คงอยู่ได้ ในพระธรรมมัทธิว 25 28 เพราะฉะนั้นเจ้าจงเอาเงินตะลันเดียวของเขาไปให้คนที่มี10ตะลันคนนั้นมี10ตะลันแล้วพระเจ้าบอกเอาคืนไปเลยไม่เกิดผลใช่ไหมเอาไปเลย พระเจ้าจะเอาไปจากท่านไปให้คนที่มีมากอยู่แล้ว พี่น้องเวลาเรามีลูกน้องเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยพอรับสมัครมาในบริษัทเลยนะครับบางทีเราไม่สนวุฒิการศึกษาเขาเลยนะครับ เราสนความซื่อสัตย์ของเขาเราสนความกระตือรือร้นของเขา นะครับเราสนว่าเขาเป็นคนทำงานรับผิดชอบหรือเปล่าผมจำได้เคยไปเป็นลูกน้องเขาครั้งหนึ่งในชีวิตนี้นะครับไปทำงานที่มหาวิทยาลัยเจ้านายเนี่ยกินข้าวกันอยู่เฉยๆนะครับเขาก็เปรยมาเฉยว่าคนนี้ดีนะน่าจะเชิญมาสอน ผมทำงานแล้วผมหยิบมือถือขึ้นมาผมพิมพ์อีเมลตัวเองผมพิมพ์มาแบบว่าตามคนชื่อนี้มาสอน แล้วผมก็ส่งเขาอีเมลตัวเองไปเลยแล้วพอไปผ่านไปสัก 2-3 ปีผมก็โทรไปหาเขาบอกว่ามหาวิทยาลัยต้องการเชิญเขามาเป็นวิทยากร แล้วผมก็เลยไปบอกเจ้านายผมที่เป็นคณบดีบอกว่าผมเชิญคนนี้ให้แล้วครับเจ้านายผมก็บอกว่าอะไรเหรออาจารย์คมเอก อาจารย์เอกอะไรเหรอ ก็วันนั้นพี่ชื่อพี่เปอร์บอกผมเองว่าให้เชิญคนนี้มา พี่น้องผมทำงานผมมีเจ้านายผมรับผิดชอบต่องานที่เจ้านายแค่เปรยๆออกมาแค่นั้นเอง และแน่นอนตอนลาออกเขาไม่ได้ไล่ผมออกเขาไม่อยากให้ผมออก ยื่นข้อเสนอให้เป็นอาจารย์พิเศษไหมเพื่อจะสอนต่อเพราะผมทำงานด้วยความรับผิดชอบอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในจักรวาลแต่ผมรับผิดชอบเป็นอย่างดีผมไม่เคยไปสายเลยผมเป็นคนกระตือรือร้นนะท่านสัมผัสเวลาสอนผมเป็นคนกระตือรือร้นผมเป็นคนทำผมเป็นคนใส่ใจกับงานที่ผมรับผิดชอบ พี่น้อง ผมรู้ดีว่าถ้าผมจะได้รับการเลื่อนขั้นผมจำเป็นต้องสัตย์ซื่อในงานที่ผมทำอยู่อย่างดี พี่น้องเอเมนไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าคนที่มีอยู่แล้วนะครับจะเพิ่มให้อีก คนนั้นจะมีเหลือเฟือแต่ผู้ไม่มีซึ่งเขามีอยู่เอาจากเขาท่านจะถูกเอาตะลันของท่านออกไป แต่ไม่ได้แปลว่าของประทานนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงอะไรแต่พระคัมภีร์บอกว่าตอนนี้บอกว่าจะถูกนำออกไปให้คนอื่นนะครับหมายว่ามันเป็นความคิดของเจ้านายที่บอกว่าถ้าคนนี้ทำงานไม่ดีก็จะเอาสิ่งที่ท่านรับผิดชอบออกไปพี่ต้องฟังดีนะมันไม่ได้แปลว่าท่านทำอะไรบ้าง มันแปลว่าพระเจ้าฝากอะไรท่านไว้บ้างบางคนยังไม่รู้นี่หนักใหญ่เลยเพราะท่านไม่ขวนขวาย ท่านไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้นว่าท่านจะไม่รู้ว่าท่านมีความสามารถอะไรคนที่ไม่รู้ก็คือคนที่ไม่ขวนขวาย พี่น้องวันสุดท้ายนะครับจะมีคนมากมายเถียงพระเยซูบอกว่าพระองค์ลูกทำอย่างงู้นอย่างนี้พระองค์บอกว่าเราไม่รู้จักเจ้าน้อยเมนไหมครับพระคัมภีร์ได้พูดต่อไปอีกนะครับบอกว่าหมายว่าทัศนคติของความเกียจคร้านเนี่ยนะครับการเรื่อยๆไปเปื่อยมีบทลงโทษ บทลงโทษแรกนะครับก็คือการเอาตะลันมาให้คนอื่นบทลงโทษ2เนี่ยนะครับ คือเรื่องนี้นะครับ ต่อมานะครับพระเยซูบอกว่าจงโยนเขาไปในที่ร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันนะครับในข้อความนี้นะครับบอกว่าจงโยนคนใช้ที่ไร้ประโยชน์ไปที่มืดข้างนอกที่มีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟันนะครับ หมายถึงอะไรคำว่าขับไล่มาจากคำว่าภาษาอังกฤษคำว่า cast นะครับมาจากคำว่า ekbalo ที่แปลว่าการโยนออกไปไม่ใช่เป็นการเชิญออกนะเป็นการจับและโยนออกไปข้างนอก ekbalo ใช้คำเดียวกับการขับผี คือการจับและโยนไปข้างนอกนี่นะครับคำนี้หมายถึงไล่ออกเป็นภาพของการจับโยนมันออกไป นะครับไล่ผู้ชายคนนี้ออกไปจากองค์กรอย่าให้มาเห็นหน้าที่สุดขับออกไปเร็วๆที่สุดเท่าที่ทำได้โยนออกไปจากที่นี่แสดงถึงความไม่อดทนต่อความเกียจคร้านและการทำงานไม่เกิดผล พี่น้องฟังผมดีๆนะท่านเป็นลูกน้องของพระเจ้าเป็นลูกก็จริงผมไม่เถียง แต่พระเจ้าคาดหวังการเกิดผลด้วย ท่านอ้างอะไรไม่ได้เลยวันที่พระเยซูกลับมาว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเลยพระองค์ ผมไม่มีส่วนร่วมอะไรเลยกับพันธกิจอะไรของพระองค์เลยที่ฝากไว้ไม่เคยเกิดผลเลยหรือว่าทำแล้วเต็มที่แล้วไม่ได้ พระเจ้าไม่อดทนต่อการพระคัมภีร์บอกว่าถ้าใครเป็นสาวกของเราท่านจะเกิดผลมาก พี่น้องเข้าใจไหมฮะ แล้วคิดแบบว่าไงถ้าท่านเป็นสาวกพระเยซูท่านจะเกิดผลมากแปลว่าท่านไม่ใช่สาวกไง แต่พี่น้องนี่คือคำเตือนสุดท้ายที่ผมจะเตือนท่านว่าศาสนศาสตร์ที่ท่านคิดว่าท่านทำและมีบำเหน็จผมไม่รู้จริงๆว่ามันจะมีหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่เหลือเลยอาจจะไม่มีก็ได้ผมไม่รู้พระเจ้าใช้อัลกอริทึมอะไรในการคำนวณบำเหน็จของท่านบนสวรรค์แต่สิ่งที่สำคัญนี่นะครับผมชัดเจนเรื่องหนึ่งว่าเรื่องผลเป็นเรื่องสำคัญพระเจ้าคนไม่เกิดผล ก็คือคนไม่เกิดผล ไม่เกิดผลก็คือไม่เกิดผลพี่น้องเข้าใจไหมฮะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าใครถูกฝากไว้5ใครถูกฝากไว้2ใครถูกฝากไว้1แต่คนส่วนมากที่ลักษณะสังเกตได้ว่าไม่เกิดผลมักจะมีบุคลิกของการเป็นคนเรื่อยๆเฉยๆเป็นคนอะไรฮะเป็นคนไม่มีมุ่งหมายไม่มีประโยชน์ใครมาโบสถ์กลับบ้านมาโบสถ์กลับบ้านสนใจแต่ปากท้องตัวเองสนใจแต่อาหารเม็ดวันนี้ฉันจะกินอาหารเม็ดอะไรจะไปอือที่ไหนเข้ากรงดีกว่าพี่น้องสัตว์เลี้ยงมันไม่มีประโยชน์อะไรยกเว้นทำตัวน่ารักอาจารย์สวัสดีค่ะ แล้วก็หายหัวไปเลยไม่เคยเห็นทั้งสัปดาห์ไม่เคยเห็นหัวเลยนะครับท่านก็มาไม่มีประโยชน์อะไรกับใครพี่น้องมันจะต่างอะไรกับสัตว์เลี้ยงอ่ะ พี่น้องจริงไหมสัตว์เลี้ยงมันไม่มีสมองคิดแต่ท่านมีนี่พระเจ้าไม่อดทนต่อคนที่เกียจคร้านพี่น้อง เห็นไหมครับ พระคัมภีร์ตรงนี้ได้อธิบายศาสนศาสตร์อันนึงครับที่น่าสนใจแล้วผมเชื่อว่าอาจจะเป็นการตีความที่น่าดีนะครับผมจะอธิบายบริบทสมัยเดิมให้ฟังใครรู้จักเทลอาวีฟใช่ไหมครับเวลาไปลงอิสราเอลเนี่ยต้องไปลงเทลอาวีฟนะครับถ้าจำไม่ผิดผมไม่เคยไปนะฮะแต่ ก็ เทลเนี่ยในภาษาเดิมนะครับแปลว่าเนิน เมืองเยริโคเนี่ยไม่ใช่เป็นเมืองเป็นเหมือนเคยเห็นกำแพงที่สู้กันโรมันไหม เหมือนหนังจีนน่ะที่มันปีนกำแพงโอ้ขึ้นไปแล้วมันข้างในมันก็ไม่เห็นข้างในใช่ไหมไม่ใช่เมืองเนี่ยมันจะเป็นเมืองที่บอกว่าผู้หญิงราหับเนี่ยอาศัยอยู่ระหว่างกำแพงเมือง คือมันเป็นภูเขาแหละแล้วมันก็มีกำแพงด้านล่างแล้วมันก็มีเนินขึ้นมาอีกแล้วมันก็กำแพงอีกรอบหนึ่งพูดง่ายคนในเมืองเนี่ยจะเห็นข้างนอกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ระบบเทศบาลสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีวิธีการก็คือว่าทุกคนจะเอาขยะนี่นะครับเอาไปวางกองไว้ที่บริเวณกำแพงเมือง แล้วก็จะเทลงมาบริเวณข้างๆกำแพงเมืองเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าหุบเขา ที่เป็นคำว่าเกเฮนาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเกเฮนาที่แปลว่านรกเนี่ยฮะ มันเป็นบริเวณวาเล่อันหนึ่งของเมืองเยรูซาเล็มไว้ทิ้งขยะแล้วก็เผา มันจะมีไฟไม่รู้ดับเพราะต้องเผาขยะตลอดนะครับเพราะฉะนั้นการทิ้งขยะเนี่ยก็จะทิ้งลงมาบริเวณกำแพงก็จะกองอยู่รอบๆนะครับแล้วในเวลากลางคืนนะครับช่วงที่มืดที่สุดเนี่ยนะครับสิงโตเนี่ยที่อยู่รอบนอกเมืองเนี่ยก็จะมาหาอาหารกิน สิงโตเนี่ยจะมาบริเวณรอบๆเมืองนะครับแล้วก็จะมาคุ้ยอาหารเหมือนคุ้ยขยะ มีเศษอาหารเนี่ยก็จะมากินของพวกนั้นนะครับในเวลากลางคืนมันจะเป็นกองขยะขนาดใหญ่ นะครับแล้วมันมีสำนวนมีวิธีการอันหนึ่งที่จะพิสูจน์ว่าผู้ชายคนนี้ก่ออาชญากรรมจริงหรือเปล่าเช่น ผู้ชายคนนี้ไปล่วงประเวณีมาหรือเปล่าหรือผู้หญิงคนนี้ไปล่วงประเวณีมาหรือเปล่าบางทีเนี่ยเขาก็ปฏิเสธอยู่แล้วใครจะยอมรับกฎหมายอยู่คือฆ่าตายถูกไหมฮะ นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เขาก็จะใช้วิธีการพิสูจน์ว่าคนนี้ บริสุทธิ์จริงหรือเปล่าโดยการจับไปห้อยติดกำแพง ลงมาบริเวณที่มืดห้อยตอนมืดๆนี่แหละ บริเวณกองขยะตรงนั้น แล้ว ใครเคยได้ยินสิงโตคำราม ในมือถือนี่นะครับผมจะบอกท่านได้เลยนะครับ มันไม่เป็นเหมือนที่ท่านได้ยินในมือถือมันดังมากผมเคยไปแอฟริกาเดินไปข้างกรงมีสิงโตเหี่ยวๆตัวนึงอยู่ในกรง เหี่ยวๆไนโรบีซูนะครับ อะไรนะฮะสวนสัตว์ไนโรบีเหี่ยวเหี่ยวพุงย่นเลยฮะพุงย่นแบบเหี่ยวหน้าเหี่ยวนะครับโอ้ยแก่เว้ยอะไรเงี้ยผมก็เดินไปก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะมันอยู่ในกรงผมก็ไม่กลัวอะไรมันกำลังอยู่ ผมว่าเฮ้ย โอ้ใจผมตกไปที่ตาตุ่มเลยฮะผมกลัวมากเลยฮะโอ้สิงโตร้องเสียงดังมากเลย ดังมากเลยผมกลัวมากเลยผมเนี่ย มันคำรามเสร็จนะครับผมตกใจไปประมาณสักเกือบครึ่งวันน่ะ มันไม่ได้เสียงเหมือนที่ท่านคิดมันดังมากอ่ะดังแบบมันดังแบบยังไงก็ไม่รู้อ่ะมันดังแล้วมันน่ากลัวมากฮะ นะครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าผู้ชายที่ทำผิดนี่นะครับจะถูกแขวนอยู่ตรงนั้นแล้วก็มีโอกาสมากเลยที่จะโดนฆ่าตาย แต่เนื่องมาจากมันมืดมากเข้าใจไหมฮะ นะครับเขาก็ลงนั้นถ้าเขาบอกว่าถ้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ไม่ตายก็ถือว่าเขารอดจากความผิดของเขา นี่คือวิธีการตัดสินในสมัยโบราณนะครับ แต่ว่าถึงแม้เหยื่อจะมีชีวิตอยู่ในวันรุ่งเช้านะครับส่วนมากจะเป็นคนวิกลจริตไปเลย เพราะสิงโตมันคงไม่ได้มาตัวเดียวครับมันมาเป็นฝูงมันคุยกัน มันก็ นะครับพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าเวลาเขากลัวมากๆเขาจะทำอะไรเขาขบฟันเคี้ยวฟัน เขาจะขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน กระวนกระวายว่าสิงโตจะมากัดและกินรอบๆตัวเขา พระก็เลยเป็นวลีในสมัยโบราณที่ชื่อว่าร้องไห้และกัดฟัน เข้าใจไหมครับหมายว่า พระเยซูก็เลยใช้คำนี้อธิบายว่าผู้รับใช้ที่ไม่สัตย์ซื่อนี่นะครับ เกียจค้านเรื่อยๆเปื่อยๆเป็น christian เรื่อยๆเปื่อยๆนะครับจะถูกจับไปพิสูจน์แบบนี้ ถ้าเขาตายพิสูจน์ว่าเขาบริสุทธิ์จริงหรือเปล่า พี่น้องไม่มีคำหนึ่งผมไม่รู้นะครับศาสนศาสตร์แต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แต่ผมเนี่ยเลือกที่จะสอนเรื่องนี้เพราะมันมีประโยชน์เช่นมันมีทฤษฎีเรื่อง post rapture pre rapture รับก่อนรับหลังนี่นะครับทฤษฎีเรื่อง post rapture นี่นะครับก็อาจจะเป็นจริงก็ได้ผมไม่รู้คือมารับหลังที่เหตุการณ์กาลียุคเกิดขึ้น แต่ผมเชื่อว่า พระคัมภีร์บอกว่ามันเป็นพระพิโรธของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเจ้าสาวที่บริสุทธิ์ควรจะได้ไปอยู่กับเจ้านายและเป็นสุข ผมสัตย์ซื่อมาตลอดมีเหตุผลอะไรผมต้องไปทนทุกข์ด้วย แต่พระคัมภีร์บอกว่าคนเหล่านั้นนะครับได้เอาเสื้อของตนไปชำระในพระโลหิตของพระเมษโปดกคือคนเหล่านั้นที่ผ่าน คือคนเหล่านั้นที่ไม่รับเครื่องหมาย หมายว่ามันมีเหตุการณ์ยากลำบากที่มันเกิดขึ้นนี่นะครับอาจจะเป็นการชำระมลทินของคน เสื้อผ้าที่สกปรก และพระคัมภีร์ตอนนี้ก็บอกว่ามันเป็นเหมือนคำประมาณนี้ในหลักสมัยก่อนก็คือว่าเขาต้องไปพิสูจน์ผ่านความอันตรายและน่ากลัวที่สุด และถ้าเขารอดมาได้นะครับเขาก็จะถูกบอกว่าไม่เป็นมลทิน ผมอาจจะคิดได้ว่านะครับอาจจะหรือเปล่าแต่พอสอนแบบนี้มันมีประโยชน์กับท่านเพราะท่านจะเตรียมตัว แต่ละคนที่ให้เตรียมตัวล่าสุดเจฟฟี่ไม่นอนบ้านคุณยายมานอนกับผมทุกวันเลยบอกไม่นอนกับคุณยายก็ถามว่าทำไมไม่นอนคุณยายเสียใจนะ ผมฝันครับป้า ฝันเรื่องอะไรลูก ฝันว่าป๊าป๊ามามีโดนรับไปแล้วคุณยายยังไล่ตามคนอยู่เลย ผมก็เลยคิดว่าผมควรจะมานอนกับป๊าป๊ามามี จะได้ถูกรับไปก่อน มีวันหนึ่งนะครับลูกผมเนี่ยฝังใจมากเลยนะครับเรื่องนี้พออยู่ดีเขาตื่นมากลางคืนนะครับ ผมก็นอนอยู่เฮ้ย แล้วเขาก็วิ่งไปนอกห้องเลยฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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 วิ่งไปข้างล่างเลยแล้วผมก็ต้องวิ่งไปตามเฮ้ยเจฟฟี่เป็นไรฮะผมนึกว่าป๊าป๊ามันมีโดนรับไปแล้วอ๋อ อาจารย์บุ๊กกลับบ้านไปซื้อกาต้มน้ำใหม่มาแล้วเสียงมันเหมือนแต่เขาสัตว์มากเลย นะครับแล้วพออยู่ดีมันดังปาปา ปา จะบุกขนลุกสู้เฮ้ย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 โดนรับไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยพระเยซูมาแล้วเหรอ มันฝังใจท่านหรือเปล่า พี่น้อง วันหนึ่งก็จะดูหนังโป๊นะ ผมแนะนำให้ท่านซื้อกาต้มน้ำยี่ห้อนี้ไปที่บ้าน แล้วพอท่านจะดูหนังโป๊นะมันเว้ย นางเอก AV ญี่ปุ่นมาเที่ยวเมืองไทยต้องกดดูซะหน่อย กดปึ้งนะครับไปมามันมีลิงก์ไปมามันจะกำลังจะเข้าแล้วมันก็จะเข้าแล้ว นี่ก็ ครับแล้วท่านก็ เลิกดู นะครับแบบว่าถ้าทฤษฎี pre-rapture เป็นจริงนี่นะครับผมก็สอน pre-rapture ไปไม่มีอะไรเสียหายถ้าท่านเตรียมตัวถ้าสมมุติไม่โดนรับมันก็ผ่านไปด้วยกันนะพี่น้องว่าจริงไหมแต่ถ้ามันโดนรับไปก่อนนะครับไอ้คนไม่โดนรับก็ซวยไป พี่น้องไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้นะ ทุกคนโดนรับไปหมดรวมทั้งศิษยาภิบาลด้วยเอเมน ทุกเรื่องการสอบต้องมาแจก USB <laughs> ผมก็ดูมันจะมีเรื่องดีๆบ้างไหมว่าเนี่ยแบบสบโดนรับไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่พี่น้องถ้าเราทำเรื่องบาปลับหลังนี่นะครับแล้ววันหนึ่งนะครับชีวิตเราไม่ถูกต้องนะครับเราเป็นคนเรื่อยๆเฉยๆนะครับพอเจ้านายมาเนี่ยนะครับคนที่สัตย์ซื่อนะครับเกิดผลนะครับเป็นคนที่กระตือรือร้นดำเนินชีวิตอยู่ก็โดนอาจจะโดนรับไปกลางฟ้าอากาศก็ได้แล้วที่เหลือก็ต้องเข้าไปสู่กาลียุคที่มีสิงโตวนเวียนอยู่รอบๆน่ากลัวมากๆจนท่านนะครับอกสั่นขวัญแขวนมันจะไม่น่ากลัวได้ยังไงฮะที่ผมออกเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับผมให้ท่านดูยาชื่อ Trans Q นี่นะครับที่เป็นยากินแล้วเหมือนซอมบี้เลย พี่น้องมันกลายเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้นะครับเต็มไปหมดเลยผมไม่รู้อะไรแต่มันคงมีการข่มเหงที่เกิดขึ้นอย่างมากมายพี่น้องเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการที่เรานะครับพระเจ้ามีทัศนคติที่รุนแรงมากๆกับความเกียจคร้านพี่น้องท่านขี้เกียจไม่ได้ถ้าท่านรับพระคุณของพระเจ้าไป เหมือนง่ายๆนะครับทำไมหนูต้องทำก็แกรับเงินเดือนไป คุณรับเงินเดือนของบริษัทไปทำไมคุณจะไม่ทำงานทำไมคุณไม่มีผลงานพี่น้องต้องตอบคำถามกับเจ้านายให้ได้ว่าทำไมคุณไม่มีผลงานทำไมคุณไม่มียอดขาย พี่น้องเห็นไหมครับ แน่นอนมาสุดท้ายนะครับเราทุกคนต้องตอบคำถามพระเจ้าว่าสรุปแล้วอ่ะไม่รู้เป็นไรนะครับแต่ว่าขอบคุณพระเจ้านะครับผมก็หนุนน้ำใจพี่น้องนะครับว่าพี่น้องต้องเป็นผู้รับใช้ที่ต้องรับผิดชอบกับผลลัพธ์ในชีวิตของท่านด้วย ถ้าท่านระวังที่จะกระทำตามสิ่งที่พระวิญญาณบอกทุกเรื่องนะครับท่านจะเกิดผลมาก พี่น้องเห็นไหมครับผมแยกเป็น3ส่วนนะครับส่วนแรกคือคนที่ไม่เกิดเป็นคนที่เป็นเหมือนที่พระคัมภีร์ตอนนี้บอกนะครับเป็นคนเรื่อยๆแล้วก็เป็นคนที่ไม่มีเป้าหมายไม่มีประโยชน์กับใครบางคนบางกรณีเป็นแบบผมเมื่อก่อนนี่คือเป็น christian ที่ไปตามความคิดของตัวเอง แล้วสุดท้ายนะครับมันไม่เกิดผลมากพอไม่เกิดผลมากพี่น้องก็ต้องรับผิดชอบอ๋อผมจบแล้วฮะครับ พี่น้องก็ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่ท่านไม่เกิดผลเช่นเดียวกัน พี่น้องฟังดีนะครับผมจะเล่าให้ฟังเรื่องนึง คนเราเนี่ยครับเวลากลับบ้านเนี่ยวันนี้ท่านกลับบ้านนะครับผมกด GPS พี่น้องฟังผมดีๆนะมันเป็นวิธีคิด คนส่วนมากเนี่ย อาจไม่ซีเรียสมากเรื่องว่าต้องตรงเวลาหรือว่าไปให้มันถูก 100% บางทีก็ไม่ไปทางนี้บ้างนะครับ สุดท้ายเนี่ย GPS จะสามารถพาท่านกลับมา ในทางที่ถูกต้องได้ แต่พี่น้องจำไว้นะว่ามันเสียเวลามาก มันเสียเวลามาก ผมเคยกลับมาจากครั้งหนึ่งนะครับไปทริปกับอาจารย์หมอแล้วก็ต้องไปที่กรุงโรมออกจากเมืองฟลอเรนซ์แล้วผมก็ไม่รู้ว่าอ๋อที่พักเนี่ยมันต้องเช็คอินก่อนเที่ยงคืนถ้าหลังเที่ยงคืนเขาบอกผมเลยผมไม่ให้เขานอนคุณต้องเข้าอีกวันหนึ่งซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่มาครบเลยคุณหมอวรุณอาจารย์ดาผู้นำที่โบสถ์นิวโฮปสบทั้งนั้นนะฮะ11คนนะครับแล้วเราก็เดินดูงานศิลปะที่เมืองฟลอเรนซ์แล้วก็คุยกันจะกินข้าวต่ออีกผมดันโทรไปเช็คก่อนแล้วเขาบอกว่าต้องรีบมาพี่น้องกด GPS นะจากเมืองฟลอเรนซ์ไปที่โรมนี่นะครับเวลาเนี่ย ต้องขับเร็วมากเพราะว่ามันไปถึง late กว่าเที่ยงคืนประมาณครึ่งชั่วโมง ทุกคนนะผมบอกว่าตั้งสติต้องมีสักคนไปถึงก่อน นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญก็คือเลยไหมฮะทุกคนเนี่ยต้องดูแผนที่ต้องมีคนดูแผนที่อย่างละเอียด พลาดไม่ได้แม้แต่แยกเดียวแล้วถ้าใครไปกรุงโรมนะครับมันใหญ่มันกลมใหญ่มากเลยฮะมันไม่รู้จะเข้าตรงไหนทุกแยกนะต้องดูละเอียดเลยห้ามเลี้ยวผิดต่างประเทศนะอิตาลีนะฮะผมเป็น navigator ผมบอกพี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ อย่าเลี้ยวตรงนี้นะมันจะช้าถ้าช้าไปนิดนึงนะแล้วไปไม่ทันนะทุกคนนอนในรถหมด แล้วมันจะไปหาโรงแรมนอนที่ไหน พี่น้องวันหนึ่งนะผมบอกให้บางคนนะไม่สนใจนะตัดสินใจเลือกทางผิดตลอด เลือกทางที่ไม่ถูกต้องเลือกตามความคิดของท่านเองเลือกทำบาปพี่น้องวันหนึ่งนะท่านจะเข้าสวรรค์ไม่ทันผมว่า หรือท่านอาจจะต้องไปเข้ากาลียุคผมไม่รู้หรือว่าญาติพี่น้องท่านจะตกนรกก็ได้ พี่น้องนรกมีจริงนะครับ พ่อแม่ท่านเชื่อหรือยัง เชื่อพระเยซูหรือยัง คนที่ท่านรักเชื่อพระเยซูหรือยัง ทุกการตัดสินใจของท่านที่ท่านตามใจตัวเองจะทำให้พ่อแม่ท่านเห็นว่าพระเจ้าของท่านมันห่วย พระเจ้าท่านกระจอก พระเจ้าไม่มีจริงหรอกลูกฉันเป็นอย่างนี้ พี่น้องท่านรับได้ไหมวันหนึ่งนะครับพ่อแม่ท่านจะเปิดใจได้ยังไงถ้าชีวิตท่านมันไม่เห็นพระคุณพระเจ้ามันไม่เห็นพระคุณเพราะท่านเลือกทำตามใจตัวเอง พี่น้องวันนี้ไม่มีอะไรสำคัญกว่าเลยไหมครับครอบครัวนะครับ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีข้าวกินเพียงพอทุกอย่างจะซื้ออะไรก็มีตังค์ซื้อนะครับไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขในครอบครัวพี่น้องจะเอาอะไรอีกอ่ะ ผมเนี่ยผมเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับพี่น้องรู้ไหมผมเนี่ยเป็นคนชอบกินน้ำแข็งมาก ล่าสุดเครื่องทำน้ำแข็งที่บ้านใจพัง นะครับก็ต้องมีคนไปซื้อน้ำแข็งให้ผมเพราะผมกินทุกวันเลยกินเช้าเย็นผมกินน้ำเย็นนะครับผมเป็นขนาดที่ว่า ผมขาดน้ำเย็นไม่ได้นะครับแล้วเป็นขนาดที่ว่าผมเนี่ยตอนที่ผมจะทำบ้านนี่นะครับผมไปซื้อตู้เย็น side by side ที่มันผลิตน้ำแข็งอัตโนมัติ นะครับน้ำแข็งมันจะไหลออกมาแบบไหลออกมาอัตโนมัติตลอดเลยนะฮะ แล้วผมเนี่ยซื้อตู้เย็นแพงสุดในชีวิตผมเลยผมยอมซื้อยี่ห้อ GE เลยนะฮะซื้อดีไปเลยแล้วมันก็มาวางอยู่พี่น้องรู้ไหมครับว่าตั้งแต่ผมเนี่ย ผมไม่ได้มีน้ำแข็งเยอะนะ แต่ผมมีน้ำแข็งทุกครั้งที่ผมต้องการ และผมก็ไม่เคยมีความจำเป็นต้องสะสมน้ำแข็งมากมาย เพราะว่าถ้าผมต้องการน้ำแข็งผมจะมีน้ำแข็งแน่ๆอยู่ในตู้เย็นผม เพราะมันทำเรื่อยๆ เหมือนกันพี่น้องเราไม่ได้ต้องการอะไรมากในชีวิต พี่น้องมีแต่คนบ้าที่ติดแอร์5ตัวในห้อง โอ๊ย ฉันมีเตียง83ฟุต บ้าแล้วมีแต่คนบ้านอนบนเตียง83ฟุตท่านว่าจริงไหม ปัญญาอ่อนแล้วแบบ <laughs> เข้าห้องน้ำก็แบบฉี่แตกเพราะว่าไปไม่ทันอะไรเงี้ยคือติ๊งต้องฮะเพราะฉะนั้นพี่น้อง เรามีเงินทองนะครับมีมากก็เป็นเรื่องดีแต่ประเด็นก็คือว่าจริงๆอ่ะเราไม่ต้อง เราความกังวลเรื่องเงินต่างหากที่เราต้องการกำจัดออกไป พี่น้องเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับผมหนุนน้ำใจนะครับท่านนะครับพยายามสะสมสิ่งที่อยู่บนโลกนี้พี่น้องเชื่อฟังพระเจ้าทุกแยกเพื่อท่านจะไปเข้าที่พักให้ทัน ไม่พี่น้องที่ผ่านมาช่างหัวมันช่างแคลคาร์โบไฮเดรต ช่างแป้งมันช่างหัวมันอย่าไปสนใจพี่น้องไม่มีใครฟ้องผิดได้ช่างมันเถอะมันไม่แก้อะไรไม่ได้แต่ที่เหลืออย่าทำอีก ทุกทางแยกของการดูหนังโป๊ทุกทางแยกของการช่วยตัวเองทุกทางแยกของการโกงสิบลดพระเจ้าทุกทางแยกของการด่าคนนินทาคนพี่น้องจำมาไว้ว่า GPS จะพาท่านกลับมาในทางแต่ท่านต้องเสียเวลามากๆพี่น้องคนเรานะห่วยเรื่องอะไรก็ได้แต่เรื่องนี้ห้าม เลิกได้แล้วพี่น้องเอเมนไหมครับนะครับผมขออวยพรพี่น้องนะครับให้เห็นพระคุณและพระพรมากมายบนชีวิตนะครับเอเมนพระเจ้าอวยพรนะครับ